สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
นะครับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านอธิบดีผู้พิพากษา
FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง
ศาลอาญาคดีทุจริต ประพฤติมิชอบภาค 3 นะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 ครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ครับท่านรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี
เราพาทุกคนทุกท่านมา ในงานมหกรรมแห่เทียน พรรษาและตักบาตร บนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี
อัยการจังหวัดผู้ช่วยครับอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือ
2567 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ ด้านหน้าแล้วนะคะ
ทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ การกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์ท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์และรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ที่เบื้องหลังท่านประธานในพิธีค่ะ
ครับผมเรียนเชิญนะครับลำดับที่2นะครับรองชนะเลิศอันดับ2ครับตัวแทนจากวัดบุรพารามครับ ครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเป็นรางวัลเงินสด 25,000 บาทนะครับและพร้อมโล่รางวัลครับ และชนะเลิศนะครับการประกวดต้นเทียนนะครับได้แก่วัดพรหมสุรินทร์ครับ
ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3คุ้มวัดนะคะที่ได้รับรางวัลการประกวดต้นเทียนพรรษาประจำปี 2567 นี้ค่ะ
ครับก็ถือว่านะครับการประกวดนะครับ การ ทำต้นเทียนนะครับก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนนะครับเรียนเชิญทั้ง3รางวัลนะครับถ่ายภาพพร้อมกันก่อนนะครับทั้ง3รางวัลนะครับ
ก็เป็นการมอบรางวัล ชนะเลิศเทียนพรรษานะคะ
ครับทั้ง3รางวัลเลยนะครับกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับชนะเลิศอันดับ1นะครับรองชนะเลิศอันดับ1และรองชนะเลิศอันดับ2ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับต้นเทียนทั้ง3ต้นด้วยนะครับกับรางวัลที่ได้รับในปีนี้ครับ
และในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธี
ครับในขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ประจำที่แท่นรับคำกล่าวรายงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์กล่าวรายงานการดำเนินงานต่อท่านประธานในพิธีและขอเรียนเชิญท่านประธานสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์รองประธานสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์ปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ที่เบื้องหลังท่านนายกเทศมนตรีค่ะ
เรียน นายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ประธานในพิธี และผม นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงที่ได้ กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2567 ในวันนี้ จังหวัดสุรินทร์ร่วมกับเทศบาลเมืองสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์สถานศึกษา วัดชุมชนส่วนราชการภาครัฐและเอกชน ในจังหวัดสุรินทร์ร่วมมือกันโดยได้กำหนดจัดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ 1. เพื่อให้พุทธศาสนิกชนเกิดเจตคติที่ดีต่อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และ ลดละเลิกอบายมุข 2. เพื่ออนุรักษ์สืบสาน ขนบธรรมเนียมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีให้อยู่ยั่งยืนและส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาประเพณีอันดีงามให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นไทยสืบไป 3. เพื่อส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาขนบธรรมเนียมท้องถิ่นไทยเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม 4. เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน การจัดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตร บนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2567 จัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กรกฎาคม 2567 โดยมีกิจกรรมหลักที่สำคัญประกอบด้วย 3 กิจกรรมคือ 1. กิจกรรมสมโภชต้นเทียนพรรษาเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 ณ สำนักงานเทศบาลเมืองสุรินทร์ที่ผ่านมา ซึ่งในการจัดกิจกรรมสมโภชต้นเทียนพรรษานี้เทศบาลเมืองสุรินทร์ได้มีการจัดประกวด รถต้นเทียนพรรษาของกลุ่มวัดต่างๆในเขตเทศบาลที่เข้าร่วมขบวนแห่จำนวน 11 ต้นเทียนและได้ประกาศผลการประกวดไปแล้ว 2. กิจกรรมการประกวดขบวนแห่เทียนพรรษาและขบวน ช้างเทิดพระเกียรติจำนวน 11 ขบวนที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่อลังการ สมกับนามสุรินทร์เมืองช้างซึ่งทุกท่านได้ชมถึงความยิ่งใหญ่อลังการในช่วงหลังพิธีเปิดงาน 3. กิจกรรมตักบาตรบนหลังช้างซึ่งจะมีหนึ่งเดียวในโลกในเช้าวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร ภักดีศรีณรงค์จางวางแห่งนี้ การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่งจากคณะสงฆ์หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน สถาบันการศึกษา โรงเรียน ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ที่ได้ร่วมมือกันจัดงานด้วยความตั้งใจ และแสดงออกถึงพลังของชาวสุรินทร์ทำให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันอุดมมงคลเลิกแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตร บุญทันได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาตักบาตรบนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2567 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
นายก เทศมนตรีเมืองสุรินทร์พร้อมทีมงาน ในฐานะคณะกรรมการในการจัดงาน ท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3และคุณนาย ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่ 25 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ ตัวแทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ผู้บริหารสถานศึกษา ประธานชุมชนอสม และพี่น้องประชาชนที่เคารพท่าน จากคำกล่าวรายงานของท่านนายก เทศมนตรี พวกเราก็คงจะได้รับทราบ ความเป็นมาของการจัดกิจกรรม ตลอดทั้ง3กิจกรรม ซึ่งตั้งแต่เรื่องของการอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีที่เรากระทำต่อเนื่องกันมายาวนาน ซึ่งก็มีการประกวด ก็ขอเรียนว่า เรา พยายามที่จะส่งเสริมทุกรูปแบบ เพื่อให้กิจกรรมทุกกิจกรรมของจังหวัด กิจกรรมของอบท.หรือส่วนราชการที่จะบูรณาการร่วมกัน และในขณะเดียวกันวันนี้ เราก็มีขบวนแห่ซึ่ง ลักษณะของศิลปะวัฒนธรรม ของจังหวัดสุรินทร์ ก็มีความหลากหลาย เพราะเรามีหลายชาติพันธุ์ ทั้งชาวกุย ชาติพันธุ์ลาว ไทยจีนเขมร ซึ่งไม่มีที่ไหนครับที่พบอย่างนี้ และในขณะเดียวกันพรุ่งนี้เช้า เราก็มีกิจกรรมสำคัญที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก ก็คือเรื่องของตักบาตรบนหลังช้าง ผมเชื่อแน่ว่า กิจกรรมตรงนี้นอกจากอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแล้ว นอกจากเรื่องของ สร้างความสมัครสมานสามัคคี ในหมู่คณะของพวกเราแล้วเนี่ย ยังช่วยส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว ในจังหวัดสุรินทร์อีกทางหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมประจำเดือนกันแล้วกัน
ก็เป็น กล่าวเปิดงานโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นะครับในวาระ การท่องเที่ยวของจังหวัดตลอดทั้ง 12 เดือน
ท่านพิจิตรบุญทันนะคะ ก็กล่าวเปิดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษา
ตักบาตรหลังบนหลังช้างก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่บรรจุในเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ด้วย
ประจำปี 2567 และก็ตักบาตรบนหลังช้างนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เพราะฉะนั้น ความต่อเนื่องความสำเร็จในทุกกิจกรรม ที่ขาดไม่ได้ก็คือทุกทีมงานทุกท่าน โดยเฉพาะวันนี้ เจ้าภาพที่สำคัญ เจ้ามือที่สำคัญก็คือท่านนายกเทศมนตรีและทีมงานช่วยตบมือให้ทางเทศบาลหน่อยครับ ผมก็ต้องขอ ให้กำลังใจ
ก็จะเป็นขบวนแห่นะคะ
ทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ได้มา
ยาวเหยียดเลยนะ
ร่วมกิจกรรมมาร่วมดู มาร่วมส่งเสริม ในกิจกรรมครั้งนี้ ทำให้กิจกรรมครั้งนี้
บรรยากาศนะคะเพราะว่าท่านผู้ว่ากำลังข่าวเปิดงานอยู่นะคะ
ประสบความสำเร็จ ไปตาม
เราก็เก็บบรรยากาศรอบๆให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
วัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
เชียร์นะคะ
ผมขอเปิดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษา และตักบาตรบนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปีพ.ศ. 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงนะครับและเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับกับการเปิดมหกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างนะครับจะได้เชิญท่านประธานนะครับได้ลั่นฆ้องนะครับจำนวน3ครั้งนะครับเพื่อเป็นการเบิกฤกษ์นะครับกับงานมหกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ค่ะ
2567 ครับ
ก็เป็นการ
พร้อมด้วยท่านนายกวัชรินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นะครับ3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ 3 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยท่านผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับกับการเปิดงานนะครับมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับโอกาสนี้เรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีท่านนายกเทศมนตรีนะครับที่บริเวณตัดริบบิ้นนะครับเพื่อที่จะเปิดขบวนแห่นะครับของ
งามนะคะ
11 คุ้มวัดเป็นลำดับถัดไปครับ ครับก็ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ค้างภาพเอาไว้นะครับเพื่อให้สื่อมวลชนนะครับได้ทำการบันทึกภาพนะครับเพื่อเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับของจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ
ค่ะซึ่งขบวนแห่เทียนพรรษานะคะประจำปี 2567 นี้นะคะได้รับความร่วมมือร่วมใจนะคะจาก 11 คุ้มวัดนะคะและก็มี คุ้มวัดพิเศษนะคะที่จะร่วมนำหัวขบวนนะคะ
ครับ ในขณะนี้พร้อมแล้วนะครับนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ3 2 1เรียนเชิญท่านประธานครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับ
เปิดงานแล้วนะคะทุกคน
ทุกขบวนแห่นะครับแล้วก็ท่านประธานในพิธีนะครับรวมถึงหัวหน้าไม่มี
สุรินทร์นะคะทุกท่านนะคะที่มาร่วมรับชมขบวนแห่เทียนพรรษานะคะในปีนี้นะคะ
รูปที่นี่เลย ที่สวยๆเลยรอบ
อีกไม่กี่นาทีนะคะท่านจะได้รับชมความงดงามนะคะของแต่ละขบวนนะคะ
ซึ่งแต่ละขบวนนะครับก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากผู้บริหารแล้วก็น้องๆนักเรียนรวมถึงประชาชนนะครับที่อยู่ในคุ้มวัดทั้ง 12 คุ้มวัดด้วยครับ
ค่ะรวมทั้งหน่วยงานราชการนะคะและก็หน่วยงานภาคเอกชนด้วยนะคะ
ในวันนี้นะครับหัวขบวนนะครับก็จะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับซึ่งจะ ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ได้รับชมการแสดง